ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ลงพื้นที่ติดตามความก้าวหน้าโครงการฝายทุ่งโป่งและโครงการฝายหลวงพร้อมระบบส่งน้ำในพื้นที่อำเภอวังเหนือจังหวัดลำปาง ณ หอประชุมโรงเรียนวังแก้ววิทยาเมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมาโดยมุ่งพัฒนาแหล่งน้ำในพื้นที่ตอนบนสุดของจังหวัดลำปาง โดยมีประชาชนมารอต้อนรับกันอย่างคึกคัก โดยนายเดชเล็กวิชัยรองอธิบดีกรมชลประทานและนายนพดลน้อยไพโรจน์ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่สองพร้อมผู้ที่เกี่ยวข้องร่วมลงพื้นที่และบรรยายสรุปโครงการฝายทุ่งโป่งเพื่อแก้ไขปัญหาน้ำท่วมเนื่องจากในช่วงเดือนสิงหาคมและเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมามีฝนตกหนักทำให้เกิดน้ำป่าหลากและน้ำท่วมฉับพลันมาจากเทือกเขาสูงไหลเข้าท่วมบ้านเรือนราษฎรพื้นที่การเกษตรในพื้นที่ตำบลวังแก้ว นอกจากนี้ยังทำให้ฝายทุ่งโป่งบ้านห้วยต้นเคาะได้รับความเสียหายซึ่งต้องเร่งแก้ไขเพราะจะทำให้พื้นที่ขาดแคลนน้ำใช้ทางการอุปโภคบริโภคและพื้นที่การเกษตร สำนักงานชลประทานที่สองซึ่งเป็นหน่วยงานในสังกัดกรมชลประทานดูแลพื้นที่สี่จังหวัดภาคเหนือประกอบด้วยจังหวัดเชียงรายลำปางพะเยาและน่านได้วางแผนก่อสร้างฝายหน้าผาพร้อมระบบส่งน้ำขึ้นมาใหม่บริเวณด้านท้ายฝายทุ่งโป่งเดิมเพื่อให้ชาวบ้านตำบลวังแก้วมีแหล่งน้ำสำคัญไว้กักเก็บ ทั้งนี้หากดำเนินการแล้วเสร็จจะสามารถส่งน้ำช่วยเหลือพื้นที่เพาะปลูกในฤดูฝนได้ประมาณ แปดร้อยห้าสิบ ไร่และในช่วงฤดูแล้งอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ ไร่ประชาชนได้รับประโยชน์กว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ครัวเรือน นอกจากนี้ร้อยเอกธรรมนัสยังได้รับฟังแผนและติดตามความก้าวหน้าโครงการฝายหลวงพร้อมระบบส่งน้ำซึ่งสำนักงานชลประทานที่สองได้วางแผนก่อสร้างฝายหลวงพร้อมระบบส่งน้ำขึ้นมาใหม่ทดแทนฝายเดิมที่ชำรุดเสียหายจากอุทกภัย และหากดำเนินการแล้วเสร็จ จะสามารถส่งน้ำช่วยเหลือพื้นที่เพาะปลูกได้กว่า ห้าร้อย ไร่เป็นแหล่งน้ำในการอุปโภคบริโภคที่สำคัญ ส่งผลดีให้กับราษฎรกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ครัวเรือน สร้างความมั่นคงด้านแหล่งน้ำเป็นแหล่งกักเก็บน้ำจากต้นน้ำให้กับพี่น้องประชาชนและเกษตรกรชาวอำเภอวังเหนือและพื้นที่ใกล้เคียงได้มีน้ำใช้อย่างเพียงพอตลอดทั้งปี ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้มีการซักถามแผนการพัฒนาแหล่งน้ำในพื้นที่ซึ่งจะมีการใช้งบประมาณในการพัฒนาแหล่งน้ำทั้งสองโครงการข้างต้น และโครงการที่ได้รับการร้องขอจากราษฎรอีกหนึ่งโครงการประมาณหนึ่งร้อยล้านบาท โดยให้กรมชลประทานไปศึกษาและทำแผนแล้วเสนอมายังกระทรวงเพื่อจะได้พิจารณาอนุมัติดำเนินการภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ต่อไป
ออกแบบเสร็จแล้ว สามารถสร้างได้เลยไหม
ขออนุญาตใช้พื้นที่ครับ
ขออนุญาตใช้พื้นที่เนื่องจากพื้นที่เป็นของอะไรอ่ะ ป่าสงวน ซึ่งการสร้าง นะครับฝายขนาดเล็ก บุคคลที่อนุญาตให้ใช้ก็เพียงระดับพอเขต นะครับ มันก็ ใช่ไหม ดังนั้นมันไม่ยากออกแบบ สำรวจขอใช้พื้นที่ ให้แบบเสร็จก่อนสรุปประมาณของสองพันห้าร้อยหกสิบแปดตามลงมาทางไหนเป็นหน้าที่ผม นะครับซึ่งสามารถใช้ได้เลยนะครับออกแบบสำรวจขอใช้พื้นที่สร้างเลยดีดีกว่าครับ ตบมือให้ทางขวามือผมเนี่ยเจ้าที่ชลประทานทั้งหมด